พวงกุญแจไอติมผีเสื้อจากกระดาษ100 ปอนด์ค่ะทุกคนแล้วนึกถึงตอนที่
เห็น
DIY ซองไอติมเลยค่ะไหนมีใครยังจำกันได้บ้างคะสามารถคอมเมนต์ลงมาบอกกันได้เลยค่ะใช้สีไม้2สีในการระบายนะคะก็จะมีสีชมพูแล้วก็สีแดงผสมกันเลยค่ะสีไข่ระบายไม้ไอติมนะคะจากนั้นพับกระดาษนะคะทุกคนแล้วก็ตัดด้วยกรรไกรสีขาวนะคะก็จะตัดมาเพิ่มนะคะทุกคนจะตกแต่งให้มีความนูนขึ้นนะคะทุกคนจากนั้นนะคะแล้วก็จะมาใส่เป็นกระดาษนะคะตรงกลางค่ะแล้วก็ทากาวกระดาษเข้าด้วยกันนะคะแล้วก็เคลือบด้วยแผ่นใสค่ะทุกคนจากนั้นก็เจาะรูนะคะแล้วก็ใส่พวงกุญแจแล้วนะคะเราก็สามารถนำไปแขวนได้เลยนะ
ค่ะ ส่วน ก็ ติด เสร็จ
มา DIY พวงกุญแจโมจิกรีนแมนกันค่ะทุกคนวาดรูปแล้วก็ระบายสีเขียวนะคะจากนั้นก็เติมตาตกแต่งกระดาษแล้วก็ตัดด้วยกรรไกรนะคะแล้วก็ระบายสีส่วนที่ด้านหลังด้วยนะคะทุกคนจากนั้นประกอบกระดาษเลยค่ะทุกคนตรงกลางนะคะก็จะใส่เป็นกระดาษเคลือบด้วยแผ่นใสนะคะจากนั้นก็มา
อืม พับ
DIY ถ้วยใส่โมจิกันค่ะนำรูปที่วาดแล้วมาเคลือบกับแผ่นใสนะคะจากนั้นก็ม้วนให้เป็นวงกลมค่ะทุกคนแผ่นใสให้เป็นวงกลมนะคะแล้วก็นำมาติดลงไปส่วนที่ด้านล่างได้เลยพับด้านบนถ้วยนะคะเดี๋ยวจะมาลองใส่เป็นโมจิกินแมนลงไปแบบนี้นะคะก็สามารถนำไปทำเป็นของเล่นได้เลยค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะก็จะลองนำมาทำเป็นพวงกุญแจนะคะก็นำมาติดรวมกันที่ด้านบนเลยค่ะบีบเข้าด้วยกันนะคะจากนั้นติดเทปใส2ฝั่งเจาะรูนะคะแล้วก็ใส่พวงกุญแจที่ด้านบนค่ะเท่านี้นะคะเราก็จะได้มาเป็นพวงกุญแจโมจิกรีนแมนแล้วค่ะทุกคน
ค่ะ ตัด
พวงกุญแจขนมปังไข่ชีสค่ะทุกคนวาดรูปแล้วก็ระบายสีกันได้เลยค่ะโดยขนมปังของเรานะคะก็จะมี3สีผสมกันนะคะทุกคนมีสีน้ำตาลสีเหลืองแล้วก็สีไข่ด้วยกรรไกรนะคะส่วนตรงกลางก็จะใช้เป็นคัตเตอร์ในการตัดวาดชีสแผ่นมาเพิ่มนะคะแล้วก็ไข่ดาวค่ะทุกคนจากนั้นนะคะก็นำมาประกอบเข้าด้วยกันได้เลยจ้าในก็จะใส่กระดาษลงไปด้วยนะคะเพื่อให้มีความหนาขึ้นค่ะทุกคนจากนั้นนะคะก็จะมาตกแต่งส่วนที่ด้านหน้าเป็นพริกไทยนะคะแล้วก็ต้นหอมนะคะจากนั้นก็เคลือบด้วยแผ่นตัดด้านข้างด้วยกรรไกรนะคะแล้วก็ด้านบนติดพวงกุญแจค่ะเสร็จแล้วนะคะเราสามารถนำไปแขวนได้เลยค่ะหรือว่าจะนำไปให้กับเพื่อนๆได้เลยนะ
ตัด ด้าน ก็จะ ใส่
พวงกุญแจโมจิครีมชีสผลไม้มาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาวาดรูปกันเลยค่ะแล้วก็ระบายสีตกแต่งใครกินโมจิครีมชีสและใส่ผลไม้อะไรกันบ้างสามารถคอมเมนต์ลงมาบอกกันได้เลยนะนำเข็มมาเจาะรูปสตรอเบอรี่นะคะก็จะได้มาประมาณนี้เลยรูปครีมชีสนะคะนำมาติดลงไปส่วนที่ด้านบนได้เลยค่ะด้านหลังโมจินะคะก็จะใส่กระดาษนะคะแล้วก็ประกอบกระดาษผลไม้ที่เราวาดนะคะติดลงไปได้เลยค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเคลือบด้วยแผ่นใสเป็นโมจิครีมชีสที่ยังไม่ได้ห่อนะคะก็จะประมาณนี้เลยด้านบนนะคะก็จะติดพวงกุญแจนะคะเราก็สามารถนำไปแขวนได้เลยจ้า
มี แล้ว นำ นำ ค่ะ
พวงกุญแจแครกเกอร์มัชเมลโล่มาแล้วค่ะทุกคนของแครกเกอร์นะคะก็จะใช้2สีผสมกันนะคะมีสีไข่แล้วก็สีเหลืองกระดาษนะคะรอบแรกตัดให้เป็นวงกลมนะคะรอบที่2ก็จะตัดให้เป็นรอยหยักค่ะระบายสีมาเพิ่มอีก1อันนะคะทุกคนจากนั้นใช้เข็มเจาะได้เลยค่ะส่วนด้านในนะคะก็จะไม่ได้ระบายเต็มแผ่นนะคะทุกคนเพราะว่าเราจะใส่เป็นมัชเมลโล่นะคะอันนี้ก็จะมา
สี พับ
DIY มัชเมลโล่จากกระดาษกันพับกระดาษทั้ง2แผ่นเลยนะคะแล้วก็ส่วนที่ด้านข้างก็จะมาเคลือบด้วยแผ่นใสนะคะทุกคนแล้วก็เคลือบแผ่นใสที่ด้านบนกระดาษแครกเกอร์ด้วยค่ะนำทั้ง3อันมาทากาวนะคะจากนั้นประกอบติดเข้าด้วยกันเจาะรูแล้วก็ติดพวงกุญแจที่ด้านบนนะคะเท่านี้เราก็จะได้มาเป็นพวงกุญแจพร้อมนำไปแขวนแล้วจ้า DIY พวงกุญแจชีสบอร์ดจากกระดาษเริ่มระบายแครกเกอร์กันก่อนเลยนะคะใช้สีเหลืองแล้วก็สีไข่นะคะจากนั้นตัดให้เป็นรอยหยักค่ะนำเข็มมาเจาะจากนั้นก็ทากาวค่ะแล้วก็นำกระดาษใส่ลงไปนะคะรูปองุ่นแล้วก็ชีสสตรอเบอรี่นะคะจากนั้นก็ประกอบกระดาษที่เราตัดนำเข็มมาเจาะส่วนที่ด้านบนสตรอเบอรี่เลยนะคะจากนั้นนะคะก็จะมาตกแต่งส่วนที่ด้านบนแครกเกอร์มีใครซื้อชีสบอร์ดมากินแล้วบ้างสามารถคอมเมนต์ลงมาบอกกันได้เลยนะคะแล้วก็ด้านบนก็จะใส่เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ระบายสีมาเพิ่มนะคะทุกคนตกแต่งเป็นน้ำผึ้งค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาติดเป็นพวงกุญแจที่ด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็สามารถนำไปแขวนได้เลยค่ะหรือว่าจะนำไปให้กับเพื่อนๆได้เลยนะ พวงกุญแจคอฟเฟิลจากกระดาษค่ะทุกคนก็จะวาดรูปส่วนที่ด้านหน้านะคะแล้วก็ด้านหลังค่ะจากนั้นก็ระบายสีตกแต่งทากาวนะคะแล้วก็ใส่กระดาษลงไปนะคะแล้วก็นำอีกฝั่งหนึ่งมาติดเข้าด้วยกันเลยค่ะวาดผลไม้นะคะมีสตรอเบอรี่กับกล้วยนะคะจากนั้นนำมาแปะตกแต่งส่วนที่ด้านบนสีน้ำตาล DIY เป็นช็อกโกแลตนะคะแล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะนำพวงกุญแจมาติดส่วนที่ด้านบนได้เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็สามารถนำไปแขวนได้เลยค่ะหรือว่าจะนำไปให้กับเพื่อนๆได้เลยนะ พวงกุญแจพิซซ่าที่ DIY จากกระดาษค่ะทุกคนระบายสีกันเลยค่ะก็จะลงเป็นสีไข่นะคะตามด้วยสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะคะทุกคนแล้วก็ลงสีไข่อีกรอบนึงค่ะแล้วก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลในการระบายขอบพิซซ่าพับกระดาษแล้วก็ตัดด้วยกรรไกรนะคะจากนั้นระบายสีส่วนที่ด้านหลังตกแต่งหน้าพิซซ่านะคะแล้วก็ทากาวใส่กระดาษนะคะจากนั้นประกอบกระดาษเข้าด้วยกันเลยค่ะดันกระดาษให้มีความนูนขึ้นจากนั้นนะคะก็จะมาตัดกระดาษที่เราระบายสีไว้นะคะตกแต่งหน้าพิซซ่ากันค่ะใช้แผ่นใสเคลือบนะคะจากนั้นตัดนะคะทุกคนแล้วก็จะมาใส่เป็นพวงกุญแจเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นพวงกุญแจพิซซ่าพร้อมนำไปแขวนแล้วค่ะทุกคน DIY พวงกุญแจทาร์ตไข่จากกระดาษกันค่ะทุกคน อย่างแรกนะคะ ก็จะวาดรูปแล้วก็ระบายสีตกแต่งกันได้เลยค่ะ ส่วนที่ด้านบนสีเหลืองนะคะ ก็จะระบายด้วยสีน้ำตาลนะคะ จากนั้นก็ตัดด้วยกรรไกรแล้วนำคัตเตอร์มาตัดส่วนที่ด้านข้างนะคะ แล้วก็ส่วนตรงกลางก็จะแปะด้วยกระดาษสีเหลืองที่เราระบายสีไว้ค่ะ ในส่วนที่ด้านข้างนะคะ ก็จะตัดกระดาษมาระบายสีนะคะ จากนั้นพับตามนี้กันได้เลยค่ะ แล้วก็ทากาวค่ะ จากนั้นก็แปะรอบ ก็จะตัดที่ด้านล่างนะคะ ทุกคน แล้วก็ทากาวค่ะ แล้วก็นำมาวางที่ด้านบนกระดาษวงกลมที่ตัดมาเลยค่ะ แล้วก็พับส่วนที่ด้านข้างนำพวงกุญแจ มาติดส่วนที่ด้านบนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถนำไปแขวนได้เลยค่ะทุกคน หรือว่าจะนำไปให้กับเพื่อนๆได้เลยนะ DIY พวงกุญแจดินสอจากกระดาษกันค่ะทุกคน ด้านบนก็จะระบายด้วยดินสอนะคะ ส่วนที่ด้านล่างก็จะระบายสีชมพู แล้วก็สีเหลืองผสมกับสีไข่เคลือบด้วยแผ่นใสนะคะ จากนั้นก็วาดไส้ดินสอนะคะ ทุกคน แล้วก็เคลือบด้วยแผ่นใส ทากาวแล้วก็ใส่กระดาษลงไปที่ด้านในนะคะ จากนั้นประกอบเข้าด้วยกันได้เลยค่ะ ติดเทปใสนะคะ แล้วก็ด้านบนก็จะพับให้เป็นยางลบนะคะ ทุกคน จากนั้นนะคะก็จะมาเจาะรูที่ด้านบนค่ะนำพวงกุญแจมาใส่ลงไปได้เลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้มาเป็นพวงกุญแจดินสอ ก็สามารถนำไปแขวนได้เลยนะคะ หรือว่าจะนำไปให้กับเพื่อนๆได้เลยนะ